อยู่
อยู่กับใครอุ๊ย
เจสี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อุ๊ยน้อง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 ยาสระผม
มีบ่รู้จักเขา
ไม่รู้จักใคร
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ใคร
น้ำตาจะไหล
เอ่ย ไนกี้คันบ่ฟ้าววีก็คือตุ้ยอะบอกเลย
ไม่กี่เขาก็คือชุดนี้
โหอยู่แล้ว
วิ่งก่อนชนะก่อน
อุ๊ยสวัสดีกลับมาด้วยใครเอ่ย
สวัสดี
ใครเอ่ยคุณคือใครเอ่ย
เสี่ยงดวง
คุณเจเล่คุณเจเจเจเล่คือใครอะ ไม่น่าจะมาจากซ่องเราเพราะว่าซ่องเราไม่มีใครดูเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ใช่ไหม
เอาตังค์เราทำไมไม่พอตังค์เราหายไปไหนอ่ะ
เออเอาเงินมาให้ผู้ใด
อ้าวตังค์หายไปไหนยังไง
ถูกดูดเราถูกดูดถูกดูด
เดี๋ยวตังค์เราหายไป
สร้างแลนด์มาร์คเสี่ยงดวง
เมื่อกี้ใครเอาตังค์เราไป เอาตังค์มันโดนดึงไปจากที่อื่นมาอ้วน
มันขึ้นไปข้างบนบ่มีของผู้ใด
อืม
ไปอยู่ข้างบน
มันไปของบนได้ยังไงไม่ทันได้ว่า
เสี่ยงดวง
ไปให้ส่วนกลางเก็บไว้ แต่ว่าไม่ได้ให้ผู้ใด
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนั้นได้เงินมาแล้วตัว
เสี่ยงดวง
เอ้ามารอบเดียวได้ตั้ง11 เลยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เบอร์11
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
กดมา
หยุดพักก่อนนะ
หมู่อยู่ว่าวนมาอยู่หม้องจุดสตาร์ทอะ
Double 12
ไปทะลุมิติก่อน
หยุดพักก่อนนะ
ใครเหลือกสวนผลไม้
ฟังก์ชันพิเศษแสดง
ใครเหลือกโมแมนหรอ
ก็วาบไงเห็นบ่
ทำไมเหรอ
ไปทะลุมิติหม้องประตูนั่นอันกลมๆเห็นบ่ไปทะลุแต่มันก็จะไปเปลี่ยนไปด่านใหม่เล่นอันนี้ไม่ค่อยได้เล่นได้หลายอัน
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
แห่ที่ล่ะจะมา
สวีดัตคุณลาบูบู
เจ๋ง ตาฉันแล้ว
เข้าระบบจะปีละ
เขาแล้ว
7
แต่ว่าไม่มีใครมาดูเลย ใช่ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
จะให้เอาอันนี้ไปใส่ไว้อยู่ใต้อยู่บ่บ่ต้องใส่ดอก
เสียมาใส่ไว้ไต่ยังอยู่คนละฟังอยากให้คุณตายก่อนเลยดิ
เอาอยากชนะบ่แม่นเหรอ ก็ไปใส่อยู่ใต้แล้วก็กระโดดมาของข้าพเจ้านี่กระตุ้ยซั่นตั่ว
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ
น่ะเปลี่ยนเมืองแล้วโยนระเบิดไปเป็นสีข้าพเจ้าแล้วนะ
4 ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
แม่โดนทำ
อุ๊ยน้องเมื่อวานเว้ย ใช่ไหม
นั่งเล่นอยู่
Double 8
ก็ชนะ
ฟังก์ชันพิเศษ
เก้าแพม
ว้าว ได้แล้ว
เอา
ใช้การ์ดป้องกันนะ
อยู่ซื่อๆอยู่
สร้างหายไปไหน
ใช้การ์ดป้องกัน
ซื่อๆกับใส่การ์ด
อืม
ไม่นะ
ที่ลือใส่การเจ้าของโดน
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นเห็นบ่จะจบวีคละ
ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค
จบ แล้วก็เปลี่ยนเมืองเป็นของเจ้าของแล้วก็จบ
คือว่าโจ ไข่ขายเมือง <laughs> จะแพ้แล้ว
มิโดรุมิอะไร
Double 12
ไมโดรุมิโดรุ
ฟังก์ชันพิเศษแดง6
เกมในตำนาน เกมในตำนานนะจ๊ะ สวัสดีคุณอะไรเอ่ยนี่ สวัสดีทุกคน สวัสดีสวีดาทุกคน
ได้คนพาแพ้อย่างนี้ไงยังไม่ได้ชนะเลย
Double 12
ตั้งแต่ได้
ใคร ผู้ใด ผู้ใดบอก โอ้
5
มาอีกแล้ว พี่มาพี่มาพี่มาพี่
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
มาเดี๋ยวพาแพ้เองไม่ใช่ที่
ตัวไหนโหดครับ
ตลอดอยู่เลย
Double 2
ตัวนี้ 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 ตัวนี้ใหม่ล่าสุด
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
คุณ โดอะไร ไมโดโล
แพ้ตรงไหน
ตัวยาสระผมตัวนี้คุณ
สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง
ไปช่องขนุนเลยตอนนี้ ก็จะปิดจบแล้ว
คุณแมนนะพี่ คุณแมน
แต่ตรงไหนเนี่ย
คุณแมน M16
Double 2
เอาอีอ้วนออกจาก
ไม่ได้เล่นนานมาก
ผมเป็นนักพาแพ้
อุ๊ย กลับมาเล่นเลยหลุดเลยทันที
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ระดับโลก
ยังเป็นพระอภัยมณีเจ้าเก่าเจ้าเดิม อุ๊ย คุณลาบูบู วันนี้เราไป ไม่ใช่วันนี้ วันใช่แหละวันนี้
สร้างแลนด์มาร์ค โอ้ยเกือบชนะแล้ว
วันนี้เก็บ
ยอม
ไปเก็บพระอภัยมณีมา พระอภัยมณีมาแบบจี้ไม่ดีอ่ะ
มาเร็ว